สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะเรียนหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ก็คือเรื่องชื่อเรื่องของมะเหมี่ยวนะคะ นักเรียนรู้จัก ผลไม้ไหมที่มีชื่อ มะเหมี่ยว นะคะ เหมือนอยู่ในตระกูลชมพู่นะคะเป็นสีแดงเข้มเหมือนคล้ายๆแอปเปิลนะคะ มีรสหวานอมเปรี้ยวนะคะ เป็นชมพู่นะคะชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องนี้เป็นชื่อของเด็กผู้หญิงนะคะ ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้ เขาจะ อยากจะ รู้สึกอยากจะเปลี่ยนชื่อของตัวเองนะคะ เปลี่ยนชื่อของตัวเองเพราะเห็นเพื่อนๆเปลี่ยนก็เลยอยากจะเปลี่ยนตามนะคะ โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ บางคนบอกว่าเพื่อนบอกว่าเรียนไม่เก่ง ถ้าเปลี่ยนแล้วอาจจะเรียนเก่งได้นะคะมะเหมี่ยวเขาก็ไปบอกพ่อแม่ นะคะ ไปบอกพ่อแม่ ว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อจังเลย คุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าตั้งชื่อมาแล้วเนี่ยเขาก็ หาชื่อให้ดีที่สุดให้ลูก ทำไมลูกถึงจะมาเปลี่ยนชื่อเนาะ ก็แต่ว่าไม่รู้จะบอกกับลูกยังไงนะคะ ก็เลยให้คุณครูที่ชื่อว่าครูขันทองเนี่ย ช่วยบอกให้หน่อยนะคะ นักเรียนถ้าไปอ่านมาก็จะรู้เรื่องราวรายละเอียดตรงนี้นะคะ นักเรียนดูชื่อของแต่ละคนนะคะ อย่างอันนี้ ชื่อธินกร คนที่ชื่อธินกรก็จะแปลว่าพระอาทิตย์ คนชื่อลาวัลย์แปลว่าความงามหรือความน่ารักก็คือชื่อของเด็กผู้หญิงนะคะส่วนอีกคนนึงบอกว่าฉันชื่อกมล กมลก็แปลว่าใจ นะคะ ในเรื่องนี้นะคะ สนุกนะคะ นักเรียนลองไปอ่านดู เด็กผู้หญิงที่ชื่อมะเหมี่ยวเนี่ยนักเรียนนะคะ เป็นคนที่ มีเหตุผล ช่างสงสัย ชอบสังเกต ซุกซน ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ที่เด็กๆก็จะต้องซน ต้อง ขี้สงสัยเหมือนพวกหนูอะนะคะ ก็อยากจะรู้อะไรไปซะทุกอย่าง วันหนึ่งก็ได้ไปบอกกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ บอกว่าอยากเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนได้ไหม นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ปรึกษากัน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้คุณครูบอกแล้วล่ะ เพราะไม่รู้จะบอกลูกยังไงนะคะ คุณครูก็ ถือโอกาสบอกกับนักเรียนนะคะ ว่า พ่อแม่ตั้งชื่อลูกให้ก็คือหาชื่อที่ดีที่สุดมาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะทำอะไรอยู่ที่จะดีหรือจะชั่วอยู่ที่ตัวเรานะคะ ไม่เกี่ยวกับชื่อนะคะ ให้นักเรียน ลองคิดดูซิว่าจริงไหมนะคะ ว่าชื่อนั้นสำคัญกับคนเรายังไงนะคะ เมื่อนักเรียนไปอ่านรายละเอียดแล้วนะคะ ครูจะ ให้นักเรียน ทำลงในสมุดก่อนนะคะ ก็คือเขียนวันที่นะคะ แล้ว เปิดหนังสือ ในหน้าที่ 84 นะคะ หนังสือหน้า 84 ให้นักเรียนทำ กิจกรรมท้าฝีมือนะคะ มีคำถามข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ ถามว่าชื่อของนักเรียนมีความหมายอย่างไร มีที่มาอย่างไรนะคะ นักเรียนต้องไปหาความหมายของชื่อตัวเองมานะคะ และข้อ 2 จากเรื่องของมะเหมี่ยวมีชื่อบุคคล คือชื่อเพื่อนของมะเหมี่ยวอะใครบ้าง เพราะฉะนั้นต้องไปอ่านมาก่อนนะคะ นักเรียนต้องอ่านถึงจะรู้ว่าเพื่อนของมะเหมี่ยวมีชื่ออะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นภาระงานของนักเรียนนะคะ มี2ข้อทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ